สวัสดีครับ วันนี้ตรงกับวันที่ 2 พฤศจิกายน 2024 ขณะนี้เวลาบ่าย 3:23 นาทีนะครับ ก็แอดมินจะนำเสนอฟุตบอลบุนเดสลีกา1ของเยอรมันครับเยอรมนี ก็นัดนี้ก็นัดที่9/34 มีคู่คิกออฟไปแล้วแหละเมื่อคืนนี้ แชมป์เก่าเลเวอร์คูเซนนะครับต้อนรับการมาเยือนของสตุตการ์ดทำได้เสมอกันไป0-0นะครับสตุตการ์ดแบ่งแต้มกับเลเวอร์ไป คนละแต้ม ดังนั้นทำให้ตารางคะแนนยังไม่เปลี่ยนแปลงสักเท่าไหร่นอกจากตำแหน่งของเลเวอร์คูเซนแล้วก็สตุตการ์ดนะครับเลเวอร์คูเซนเนี่ยยังอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับอันดับที่3อยู่ส่วนสตุตการ์ดก็ กระเถิบขึ้นมา1ลำดับนะครับอยู่ลำดับที่7ของตารางนะครับ มาสรุปกันนะครับ บาเยิร์นมิวนิกนะครับแข่ง8ชนะ6เสมอ2นะครับยังไม่แพ้เลยครับมีอยู่20แต้มนะครับ เห็นอย่างนี้นะครับบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยใน UCL เนี่ยไปแพ้เอานะครับ เดี๋ยวรอดูลุ้นนัดที่4ก็ครึ่งทางของ UCL คู่ต่อไปนะครับ ขออภัยนะครับทีมต่อไปนะครับวันนี้ยังไงพูดผิด2รอบละ RB Leipzig นะครับแข่ง8ชนะ6เสมอ2ยังไม่แพ้เช่นกันนะครับมีอยู่20คะแนนนะครับเท่ากันเลยกับบาเยิร์นมิวนิก แล้วก็อันดับที่3นะครับ เลเวอร์คูเซนนะครับแข่ง9ชนะ4เสมอ4แพ้1มีอยู่16แต้มนะครับ ก็ไปแพ้ RB ไลซิกนั่นแหละครับเลเวอร์คูเซนแพ้ ในนัดแรกในจากฤดูกาลที่แล้วเลย อันดับที่4ยูเนียนเบอร์ลินนะครับแข่ง8ชนะ4เสมอ3แพ้1มีอยู่15แต้ม อันดับที่4อันดับที่5ไฟบูกนะครับ แข่ง8ชนะ5เสมอ0แพ้3มีอยู่15แต้มนะครับ อันดับที่6คือไอทัดแฟรงก์เฟิร์ตนะครับแข่ง8ชนะ4เสมอ2แพ้14นะครับ อันดับที่7สตุตการ์ดนะครับ เลื่อนลำดับมา1ลำดับนะครับอยู่ลำดับที่7แข่ง9ชนะ3เสมอ4แพ้2มีอยู่13แต้ม อันดับที่8คือดอร์ทมุนด์นะครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์แข่ง8ชนะ4เสมอ1แพ้3มีอยู่13แต้ม ตามด้วยแวร์เดอร์เบเมนนะครับอันดับที่9แข่ง8ชนะ3เสมอ3แพ้2มีอยู่12แต้ม อันดับที่10คือไฮเดนไฮนะครับแข่ง8ชนะ3เสมอ1แพ้4มีอยู่10แต้ม ตามด้วยลำดับที่11นะครับ โบรุสเซียกัตบัตนะครับ โบรุสเซียมิเชนกัตบัตนะครับแข่ง8ชนะ3เสมอ1แพ้4มีอยู่10แต้ม ตามด้วยเอาบวกนะครับอันดับที่12แข่ง8ชนะ3เสมอ1แพ้4มีอยู่10แต้ม ไมล์05นะครับแข่ง8ชนะ2เสมอ3แพ้3มีอยู่9แต้ม แล้วก็โวฟบวกนะครับอันดับที่14แข่ง8ชนะ2เสมอ2แพ้4มีอยู่10แต้มตามด้วยฮอฟเฟนไฮนะครับแข่ง8ชนะ2เสมอ2แพ้4เช่นกันนะครับมีอยู่8แต้มเท่ากันเลยกับโวฟบวก อันดับที่ 16 นะครับซังพาวลีนะครับแข่ง 8 ชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 5 มีอยู่ 5 แต้มโฮสติลคีนนะครับแข่ง 8 เสมอ 2 แพ้ 6 มีอยู่ 2 แต้มอยู่ท้ายแทบจะท้ายตารางรองบ๊วยนะครับอันดับที่ 18 แล้วก็เป็นบ๊วยของตารางคือโบคุมนะครับแข่ง 8 เสมอ 1 มีอยู่ 1 แต้มนะครับ ก็จะมีลำดับ 16 17 18 นะครับซังพาวลีโฮสติลคีนแล้วก็โบคุมนะครับต้องเร่งเครื่องนะครับ นี่ก็จะเข้านัดที่ 10 แล้วนัดที่ 9 อยู่คืนนี้เดี๋ยวเรามาดูตารางแข่งขันกันคืนนี้นะครับ โปรแกรมการแข่งขันนะครับนัดที่ 9/34 ของฤดูกาล 2024-25 ประจำนัดสุดสัปดาห์ 2-3 พฤศจิกายนนะครับ ไบเออร์ลิเวอร์คูเซ่นนะครับแข่งไปแล้วเสมอกับสตุตการ์ด0-0เมื่อคืนตอนดึก ไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนะครับ ต้อนรับการมาเยือนโบรคุมนะครับ ตรงกับเวลา 21.30 โฮสติลคีนต้อนรับการมาเยือนของ FC ไฮเดนไฮนะครับ 21.30 เช่นกัน โวบวกนะครับต้อนรับการมาเยือนของเอาส์บวกนะครับเวลาเดียวกันนะครับ บาเยิร์นมิวนิกนะครับต้อนรับการมาเยือนของ ยูเนียนเบอร์ลินนะครับ 21.30 เช่นกันนะครับ ฮอฟเฟนไฮนะครับต้อนรับการมาเยือนของ ST พาวลีนะครับ 21.30 เช่นกัน โบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ RB ไลซิกนะครับเวลาเที่ยงคืนนะครับเที่ยงคืนครึ่ง ตรงกับวันอาทิตย์ไฟบูกนะครับต้อนรับการมาเยือนของไมล์05ตรงกับวันอาทิตย์เวลา 21.30 คือวันพรุ่งนี้ครับ โบรุสเซียดอร์ทมิเชลกัตบัตนะครับต้อนรับการมาเยือนของแวร์เดอร์เบเมน 23.30 นะครับตรงกับวันอาทิตย์เช่นกันนะครับ ติดตามรับชมไปด้วยกันนะครับผม สำหรับคืนนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้นะครับมีหลายคู่แทบทุกคู่เลยนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้สั้นๆนะครับเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ